พร้อมจะเข้าสู่ SYNNEX SUPERFAN กันหรือยัง ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ผู้จัดงาน Thailand Game Show นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ สู่ช่วงเวลาพิเศษของ SYNNEX SUPERFAN นี่คือการแข่งขันนะครับเพื่อจะเฟ้นหาคนรู้จริงผลิตภัณฑ์ Trusted by SYNNEX วันนี้เราแจกของรางวัลรวมมูลค่า 17,479 บาท การแข่งขันของเราจะดูเดือดเลยทีเดียวเพราะว่าเขาผ่านรอบคัดเลือกออนไลน์มาแล้ว 5 คนเป็น top five ที่เราจะเฟ้นหาเพียง the one คนเดียวเท่านั้นนะครับ คนแรกคือนนท์ชานนท์แก้วขุนทอง เชิญบนเวทีครับ อยากจะตอบคำถามของแบรนด์อะไรครับ
Razer ครับ
Razer โอ้โห นี่ ดังสุดเลยนะตอนนี้นะฮะ Razer มาจากประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับทำไมแบรนด์ Razer ถึงชื่อว่า Razer ตั้งตามอุบัติเหตุผู้ก่อตั้งโดนมีดโกนหนวดบาดมีดโกนเลเซอร์ 2ฮะ ตั้งชื่อโดยเล่นคำให้เปรียบเสมือนลำแสงเลเซอร์ที่มีอยู่ในเซนเซอร์เมาส์ gaming 3ฮะ ตั้งใจสื่อความเฉียบคมอย่างใบมีด แล้วก็ 4 ตั้งชื่อตามบรรพบุรุษเพราะว่านิยมญาติฮะ5วินาที ต้องตอบครับ
A ครับ
A ตั้งตามอุบัติเหตุผู้ก่อตั้งโดนมีดโกนหนวดบาดเป็นคำตอบที่ ถูก คุณสกายพานุวัฒน์สุดาทิพย์ครับ
เอา Tecno Pova แล้วกันครับ
Tecno โอ้โห สุดยอด สมาร์ทโฟน Tecno ฮะ แบรนด์น้องใหม่เลยครับ ปัจจุบันรุ่นสมาร์ทโฟนของ Tecno ซีรีส์ POVA ถึงรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว ระหว่าง 5 ซีรีส์ 6 ซีรีส์ 7 ซีรีส์ และ 8 ซีรีส์ 5 วินาทีต้องตอบ
ข้อ B ครับ 6 ซีรีส์
ข้อ B 6คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้โห ดีใจด้วยครับ ระหว่างดีใจกันตื่นเต้นคุณท่าเดียวกันเลยนะฮะดีใจมากๆ อ้าวเข้ารอบรอด้านนี้เลย
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ ไปต่อฮะ คุณเสือจักรพงศ์มาเจอกันเลยฮะ ผมชอบนามสกุลคุณมากเลยทำจะดี
WD ครับ
WD Sandisk นะครับ ผลิตภัณฑ์แบรนด์ใดเหมาะสำหรับการเล่นเกมหรือ Gaming Storage WD Red WD Green WD Black หรือ WD Blue
ข้อ C WD Black ครับ
WD Black เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเซ คุณโอ๊คพันษาแพรเมืองครับ เชิญเลยครับ
ครับผม
ตื่นเต้นไหมฮะ อยู่กับคนเยอะๆแบบนี้
เคยมาปีนึงแล้วครับอันนี้
เอ้างั้นก็เจนเวทีแล้วสิ เต้นให้ดูหน่อยฮะ เต้นสักเพลง NVIDIA ครับคำถามของ NVIDIA ในข้อแรก ถามว่าชื่อ NVIDIA มาจากอะไรฮะ มาจากคำว่า next version กับคำว่า NVIDIA 3 เป็นชื่อผู้ก่อตั้งและ 4 เป็นชื่อของชิปกราฟิกตัวแรกของโลก5 วินาทีฮะ
ข้อ B ครับ
ข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สุดยอดสองคำนี้นะครับเป็นคำสมาสชนสนธิเชื่อมนะครับเชื่อมเอาความเป็นรุ่นถัดไปกับภาษาละตินนะครับที่แปลว่าความอิจฉาฮะ Nvidia ก็เหมือน envy ในภาษาอังกฤษมันคือความทะเยอทะยานของผู้ก่อตั้งที่เขาอยากทำบริษัทเทคโนโลยีล้ำหน้าให้ผู้อื่นอิจฉาครับเข้ารอบเลยครับ ปิดท้ายครับกับคนที่ไม่เอาเพื่อนแต่เอาญาตินะฮะนิยมญาติของเราคุณวรพงษ์หรือบิว ดูจากสไตล์การแต่งตัวแล้วคุณบิวให้เกียรติงาน Thailand Game Show มากๆนะครับคุณให้เกียรติงานมากกว่าเจ้าของงานเองซะอีก <laughs> ผมยังใจแค่เสื้อฮู้ดเลยทีเดียวแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ผมมีที่มาเพราะว่า SYNNEX ประเทศไทยจำกัดมหาชนได้จัดจำหน่าย Nintendo และเปิดร้าน Nintendo Store อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วครับที่สยามพารากอนชั้น 3 21 พฤศจิกายนเจอกันเราไปกันต่อที่คำถามเทคโนครับเทคโนโพว่า 6 Pro ชาร์จไฟสูงสุดกี่วัตต์ครับระหว่าง 60 65 70 75 วัตต์ครับ
C ครับ70 วัตต์ครับ
70 วัตต์ตอบได้ทันที70 วัตต์นี่เยอะมากนะมือถือราคาครึ่งแสนหรือ 60,000 กว่าบาทชาร์จได้25 วัตต์เองอะพร้อมแล้วนะเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอ้ เฮ้ยสเปคไปไกลมากพี่นี่ก็ไปหลงไหลอยู่กับความเป็นศาสดาเลยไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาไป70แล้วอะเข้ารอบกันทั้ง5คนเลยครับขอเชิญบนเวทีครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าคำถามในรอบ final จะยากขึ้นอย่างมากๆนะฮะและผมเองก็ค่อนข้างตกใจไม่มีใครตกรอบ semi-final ของเราเลยนะฮะคำถามข้อแรกครับ จากภาพฮะเป็นการ์ดหน่วยความจำของ SanDisk รุ่นใดฮะนี่ใครพร้อมกดครับโอ้โห ต้องให้คุณจริงๆ
SanDisk Nintendo Switch
ใครตอบได้ชัดเจนกว่านั้นมันมีส่วนถูกมันยังไม่เป๊ะ
SanDisk Nintendo Switch Play ครับ
เจอกันบ้างหนุ่มตัวเล็กอ้าวมาเลยฮะ
SanDisk Micro
Micro
SD
SD อะไรต่อ
Nintendo
ผิดคำเฉลยครับ SanDisk Micro SD XC for Nintendo Switch Card นะครับคำถามต่อไปฮะการ์ดจอรุ่นใดของ NVIDIA ที่รับการยอมรับว่าเป็น GPU การ์ดจอแยกรุ่นแรกของโลกกดครับเชิญครับ
NVIDIA GeForce 256 ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป๊ะเลยครับอันนี้เป๊ะจริงๆนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่สามารถให้ได้จริงๆขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะของเราท่านนี้เลย